หมูปิ้งต้องตอนเช้าเท่านั้น ไปซ่อมเร็วมาก ตกใจ
เครื่องอยู่ไหน
ขอแค่อย่าเป็นหมอพอ
ไม่มีโทเทมเครื่องฮะ
อย่างนี้
ว้าจริงด้วย
นั่นไง
ตัวอะไรอ่ะ
ไมเยอร์
ว่าแล้วเงียบ
สายตุ้งแช่เหรอ
แอบเอะใจว่าทำไมเสียงแกวิ่ง อย่าเป็นไมเยอร์หรือกอดเฟสเลย ขอแค่นี้
อ้าไม่เยอะ
ว้าย พูดไม่ทันขาดคำเลย
สะดุ้งเนาะ
ตกใจหมดเลย ชั้นสองเลยดูดเร็วมาก เฮ้ยไม่มีเสียงหัวใจ เฮ้ยเจอโทเทมไฟ โทเทมอะไรไม่รู้
โทเทมเครื่องโทเทมเครื่อง ตามพี่แล้วตามพี่แล้ว
เอ็กเจอร์เม่ป่ะไม่ใช่ มันเจน
โอ้ยตกใจ ไมเยอร์
ไมเยอร์
ไมเยอร์อ๋อเห็นหน้าขาว
ลูกตัวเองต้อง ว้ายอ๋อตกใจ ตกใจหุ่น ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแค่ตกใจเฉยๆนึกว่าเงาเห็นเป็นเงาคนละกลัว ทุกคนวงแตกหมดเลย
เอาจริงๆก็เป็นคนที่งกมรดกเหมือนกันนะ ก็ยังหวงอยู่นะ
พี่ว่าไม่น่าแก่เลย
ถ้ามันไม่ใช่โทเทมปั่นเครื่องก็อาจจะเป็นไอ้
อุ้ยมา
โอ้โห
แรกเลยก่อนน้องวายคนนี้แล้วแหละ
กลัว
ได้
มีใคร มีใครเล่นรถไฟเหาะปะวะเหมือนเดอะเนิร์ดเลยตอนเนี้ย
โอ๊ย ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว
เห็นถือไฟฉายมานึกว่าจะแบบสู้ตายเลย กินมากเลย กูขำพี่ท็อปไงหลังไปหัวเราะนะปล่อยมือจะบอลตะกี้บอลเลิก
ใครๆก็ขำอ่ะ นี่เป็นคนกรีดแทนคนอื่นเลย
พี่ท็อปพี่ท็อปคือตอนนี้จะปกติกรีดตอนนี้กลืนกรีดเข้าไป
รักสันโทเทมอยู่ข้างหลัง
เลยอ่ะอึก
อ้าวไปก่อน
หนีแล้ว
ข้างหลัง
ข้างหลังไอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เบาเสียงร้องไว้เลยค่ะ
Help me
Help Help
มันเดินไปไหนอ่ะ
มันอยู่ตรงนี้แหละ
แป๊บนึงนะมันยังไม่ขั้นสองเลยไม่ใช่หรอ
มันเดินไปหาคนกำลังปั่นอยู่
ตกใจมาเลยเด็ก
เจ๊ได้ไปช่วยป่ะครับ
เออเดี๋ยวพี่ไปช่วย
เจ๊จะหัวเราะ
ตกใจหมด
มันเดินมา อุ้ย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 
ลงมาปั่นกันเร็ว ลุมปั่นนะจ้า
ทิปกระเดวเป็นซองพี่น้องขายของในคลอง อุ๊ยซอ อีหมู
ย่องเหรอ
หมูย่อง โอ้ยอยากกินหมูย่องเลยอะ
อยากกินหมูปิ้ง
หมูปิ้งต้องตอนเช้าเท่านั้น ไปซ่อมเร็วมาก ตกใจ มาหาทางพี่นะ มาหาทางพี่นะ
เอาแต้มมาแต้ม
อ้าว
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งทัน โทษโทษโทษ
โทษ
เดี๋ยว
โทษถามพี่
ตกใจอ่ะ มันมาบ้า
ออกเลย
โคตรหาเมื่อกี้อะ
เห็นเหมือนพี่ป่ะเห็นเหมือนพี่ป่ะ ที่อยู่ๆมันก็โผล่มาตกใจป่ะ
แล้วทำไมเขาถึงต้องฆ่ากันเองอ่ะ
เขาโดนบังคับไง
โดนบังคับให้ฆ่ามันเป็นเกม
ที่รอดคนเดียว
อ๋อมันถึงตั้งชื่อว่า Battle Royale ใช่ไหม
ใช่
ไม่มีคนตายก็จะโดนระเบิด ตาย
แล้วไปไม่บอกอ่ะ
โอ้โหกรีดดังขนาดนั้นไม่ใช่มั้ง
เอาไม่โดนไล่หรอ
ไม่ไม่หนูไม่โดน
เอาไม่ไล่อ่ะ เฮ้ย อีดอกไส้กรอกสามแท่ง
อะไรวะ
ทำไมต้องไส้กรอกสามแท่ง ทำไมต้องอีดอกไส้กรอกสามแท่งอ่ะ อ๋อเลนมาแล้ว
มันหายไปแล้ว
อะไรวะ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เคมีกุญแจว่ะ ต้องอีกสักสองเครื่องอ่ะแล้วหาตู้
อ๋อไม่มาหน้ายู่ไปสิ มาดิมาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้
พี่ท็อปตรงหลอดซ่อมอ่ะผมอยากรู้มานานแล้วสีแดงคืออะไรอ่ะ
หลอดหลอดซ่อม
โอ้ยไม่รอดแล้วชิบหายแล้ว
ซ่อมแต่มันจะมีสีแดงสีเหลืองแล้วก็ที่ไม่มีสีอ่ะ หลอดสีเหลืองคือซ่อมไวถูกปะ
อ๋อ สีเหลืองคือซ่อมไว สีขาว สีขาวคือปกติ สีแดงคือซ่อมช้า
แล้วทำไมเราทำไม
ทำไงอะทีเค
ทำไมซ่อมสองคนถึงเป็นสีแดงอ่ะ
มัน
วันสามสี่รอบมึงฟันไม่โดน
ลองให้ไหมอะพี่อะ
อย่าอย่าเพิ่งรอมันแขวนโลกก่อนนะเราค่อยเปิด กลัวบัตร
บัตรวอร์ดิ้ง
เอาเลยเอาเปิดเลยเปิดเลย ไป
หันกลับมาไม่ทัน แบบนั้นแต่กลับมาแล้วคือแบบ ปล่อยมือไม่ทันแล้วอ่ะพอพอเห็นว่าเอ้ยจะออกแล้วอ่ะ สะดุ้งเลย
โอ้แต้มหมดดิ เฮียแต้มหมื่นนึง
ผีมากเกลียดเกลียดซีนแบบเนี้ยวิ่งมาแบบเชียวๆโดนลากกัน
เมื่อกี้คือแบบสะดุ้งสุดตัวเลยคือแบบว่าแบบเฮ้ยปล่อยมือแล้ว
ได้ยินเสียงคนปั่นพี่ท็อปปั่นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ไปเร็วไปเร็ว
เก้าสิบไปแล้ว
เฮ้ยมาปะวะ
ตกใจอ่ะ
กินจุ๊บจี๊บ
มีคนโดนจุ๊บ
กินจุ๊บจี๊บ พี่ท็อป ไม่วิ่งแล้วไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว
กูกลัวกูกลัวเครื่องเนี้ยกลัวมาก
พี่ท็อปมาแล้วมาแล้ว
หาทำเครื่องไหนดีอะ
เครื่องกลางเครื่องกลาง
รอไว้ทีเครอไว้ หลุดแล้วบอก อ้าวอีกแล้วอีหมา
เครื่องกลางเครื่องกลางได้อยู่
ไปกันไปกัน ทุกคนมามุงดูอะไร อยากถ่ายรูปอ่ะทุกคนถ่ายรูปถ่ายรูป
หลบหน่อยโอ้หลบหน่อยจะข้ามโล
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ว่าแล้ว ตกใจ แล้วแจ็คพอต ประตูอยู่ไหนวะ เฮียตกใจหมด ไปไปหาโนวันเร็ว
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
โอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้ว